บีกเกอร์ใช้สำหรับเตรียมสารผสมสารหรือบรรจุสารเคมี ไม่เหมาะสำหรับการวัดปริมาณที่แม่นยำ เนื่องจากมีขีดบอกปริมาณที่ค่อนข้างหยาบ มีโอกาสคลาดเคลื่อนสูง วิธีใช้เบื้องต้น เทสารลงไปแล้วอ่านค่าตามขีดบอกปริมาณ ใช้เพื่อประมาณค่าเท่านั้น กระบอกตวง หน้าที่วัดปริมาณของของเหลว ได้แม่นยำกว่าบีกเกอร์หรือขวดลูกชมพู เหมาะสำหรับการวัดปริมาณที่ไม่ต้องการความแม่นยำสูง วิธีใช้เบื้องต้น 1. เทของเหลวลงในกระบอกตวง 2. วางกระบอกตวงบนพื้นราบและมองขีดบอกปริมาณในระดับสายตา 3. อ่านค่าตรงท้องน้ำสำหรับของเหลวทั่วไป
ปิเปตใช้สำหรับวัดปริมาตรที่แน่นอน เช่น 10 ml หรือ 25 ml วิธีการใช้บีบลูกยาง นำปิเปตยัดเข้าไป จุ่มลงไปในน้ำและค่อยๆดูดสารขึ้น จากนั้นเอามือข้างที่ไม่ถนัดอุดรูไว้ แล้วก็ค่อยๆปล่อยของเหลวออกมา อย่างที่สองขวดรูปชมพู ใช้ในการวัดปริมาณ การเขย่าหรือคนสาร วิธีการใช้คล้ายบีกเกอร์ ไม่ควรใช้วัดปริมาณที่แน่นอน
ขวดวัดปริมาตรนะครับ เอาไว้ใช้สำหรับวัดปริมาตรที่ต้องการความแม่นยำสูง วิธีใช้นะครับ ให้นำกรวยกรองมาเสียบข้างบน และนำสารลงมาหยดบนกรวย จากนั้นให้เช็คดูปริมาตรที่บนขีด ถ้าหากเกินก็ให้เททิ้งนิดหนึ่ง บิวเรตนะครับ เอามาใช้วัด ปริมาตรที่ต้องการความแม่นยำสูง เช่นการไทเทรต นะครับ ให้เอากรวยกรองมาไว้ข้าง มาเสียบข้างบน หลังจากนั้นให้เรา หมุนสวิตช์มาที่ปิด แล้วก็เอาสารที่ต้องการหยดใส่เลย หลังจากนั้นให้เราค่อยๆปรับ สวิตช์เพื่อให้มันหยดอย่างที่เราต้อง ในจุดที่เราต้องการ